นายน่ะ เป็นใครกัน แล้วนายต้องการอะไรกันแน่ อ่า ลูกอมนี่กลิ่นช่างหอมหวานจริงๆ มันก็เหมือนกับคนอย่างเรานั่นแหละ พูดอะไรของนายน่ะ ฟังไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย คนเราก็มีกลิ่นที่หอมหวานไม่แพ้ลูกอม เพราะงั้นนายมาสู้กับฉันซะ โดยฉันขอเดิมพัน โดยสิ่งที่มีค่าเท่ากัน ถ้าเกิดนายชนะ นายเอาลูกอมของฉันไปเลย แต่ถ้าเกิดนายแพ้ เด็กของนายจะต้องเป็นของฉันซะ ถ้าฉันชนะ ฉันจะได้ลูกอม แต่ถ้าฉันแพ้ ฉันจะต้องเสียเด็กนี้ไปงั้นเหรอ <laughs> เป็นการเดิมพันที่คุ้มค่าจริงๆ ก็ได้ ฉันรับคำ Stand up Vanguard Stand up Vanguard Eating Man Fourth ดวงดาวน่ะ ก็เหมือนลูกกวาดบนท้องฟ้านะ ฉันขอ ride Nickman Ripple ใช้ skill ของ Ripple เอา Wave ขึ้นมือ ride ride ไปเอลิน่า ย้ายเอมินลงมา ใช้งาน skill ของเอลิน่า เปิดการ์ดหนึ่งใบเข้า soul อีกหนึ่งใบไว้ใต้กอง จากนั้นโจมตี Vanguard Drive trigger เช็ค damage trigger เช็ค จงพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อินิกแมนเวฟ ride ขอเรียก คอสมอสลอ สองใบ skill ทำงาน rest Vanguard พลังเพิ่มขึ้น สี่พัน boost โจมตี Drive เช็ค แต่เมื่อการโจมตีฮิต จั่วได้หนึ่งใบ ไอ้บ้าเอ้ย หมอนั่นมันเริ่มใช้คำไล่แล้ว ถ้างั้น ฉันจะขอใช้บ้างเลยนะ ราชสีห์ผู้ได้รับแสงแห่งดวงจันทร์เอ๋ย จงมาสถิตอยู่ข้าณบัดนี้ ไล อัพไลท์ไลออนไลท์ใช้งาน skill เปิดการ์ดใบบนสุดห้าใบ เอาสองใบไปไว้ใน soul จากนั้นอีกสามใบเอาไว้ใต้กอง ขอเรียก โจมตี ป้องกัน เช็ค พลังแห่งจักรวาล จงสถิตอยู่ในมือข้า ฉันขอ ride อินแมนสตอม Ride อินแมนสตอม จากนั้น call สตอมกับริปเปิลใช้งาน skill สตอมพลังเพิ่มขึ้น สี่พัน ใช้งาน skill ของสตอมเมื่อมี wave อยู่ใน zone พลังเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน รวมเป็น หมื่นห้าพัน และจากนั้นเมื่อสตอมมีพลังเกิน หมื่นห้าพัน จะได้ critical บวกหนึ่งโจมตีด้วยสตอม Twin Drive First check critical trigger ส่ง critical ให้สตอมส่วนพลังส่งให้สตอมอีกใบหนึ่ง Second check ไม่มี trigger Boost รับไปซะ นี่คือการโจมตีครั้งสุดท้าย สตอมโจมตีไอ้บ้าเอ้ย เป็นการโจมตีที่ทรงพลังจริงๆ แต่ว่า ป้องกัน ราชินีผู้อยู่เหนือมังกรทั้งปวง จงจุติลงมาณบัดนี้ ไล ride จากนั้น call call และก็ call ใช้งาน skill นำการ์ดใบนี้เข้า soul จากนั้นสุเบียคอเนี่ยคือความสามารถของซูเปอร์ทอน Assistant Selma คือการสลับการ์ดใน rear guard กับการ์ดใน soul ทำให้ skill ของอัพไลท์ไลออนทำงาน พลังเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นี่แหละคือความแข็งแกร่งของเพลมูนน่ะ อัพไลท์โจมตี จากนั้นโจมตีด้วยวีนัสลูเคีย ขอร้องละ critical ได้แล้ว critical trigger ส่งพลังให้อัพไลท์ critical ให้ลูเคียใบที่สอง heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งพลังให้อัพไลท์ไปเลยลูเคียฉันฉันแพ้แล้วล่ะ ตามคำสัญญา ลูกอมนี่จะเป็นของนาย ฉันชนะแล้วสินะ แสดงว่าลูกอมนี้ก็เป็นของฉัน แต่ว่าฉันน่ะไม่ชอบกินลูกอมนะสิ เพราะงั้น ฉันขอยกลูกอมนี้ให้แก่นาย คุณนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆ ตัดสินใจแล้ว ผมจะติดตามคุณไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม